ข้อ ห้าสิบเจ็ด นะครับ โจทย์บอกว่าจงหาเซตคำตอบของ log x ฐานสองบวกสี่ log สองฐาน x เท่ากับห้านะครับ เอาละครับ ข้อนี้นะครับง่ายมากเลยนะ เราก็เราจะสังเกตว่าเนี่ย log x ฐานสองอันนี้ log สองฐาน x เนี่ยเราสามารถทำให้มันเหมือนกันได้นะครับ log x ฐานสองบวกสี่นะครับส่วนด้วย log x ฐานสองนั่นคือตบมาลงมาครับ แล้วตัวฐานกับตัวเลขหลัง log เนี่ยมันก็จะสลับกันนะครับ ก็จะเท่ากับห้า มองเจอแบบนี้มองเห็นตัวนี้เลยใช่ไหม x บวกหนึ่งส่วน x เท่ากับสองใช่ไหมคล้ายๆกันเลยนะครับ หลักการในการทำโจทย์ข้อนี้ก็คือเอา x คูณตลอดจะได้เป็น x กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับ สอง x x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์แล้วก็แยกตัวประกอบใช่ไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอลักษณะนี้เราก็จะทำแบบนี้นะครับ ดังนั้นเราก็เอา log x ฐานสองคูณตลอด พอคูณปุ๊บกลายเป็น log x ฐานสองนะฮะทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับสี่เฉยๆ เพราะว่ามันตัดกันหายไปนะครับ เท่ากับห้า log x ฐานสองแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็ย้ายกลับมาครับ log x ฐานสองกำลังสองลบห้า log x ฐานสองบวกสี่เท่ากับศูนย์ครับ แยกเป็นสองวงเล็บ แบบนี้ได้เป็น log x ฐานสองลบหนึ่งและ log x ฐานสองลบสี่ครับ แบบนี้ครับ เอาละทีนี้เราก็จะได้คำตอบมาสองก้อนนะครับ ได้คำตอบมาสองก้อน ก้อนแรกก็คือ log x ฐานสองเท่ากับหนึ่งครับ และอีกก้อนหนึ่งก็คือ log x ฐานสองเท่ากับสี่ครับ มองมันเป็นฟังก์ชัน expo ก็คือสองกำลังหนึ่งจะเท่ากับ x ครับ ทางขวาสองกำลังสี่เท่ากับ x ครับ ดังนั้นเราจะได้ฝั่งซ้ายคือ x เท่ากับสองยกกำลังหนึ่งครับ x เท่ากับสองและทางขวาก็คือ x เท่ากับสองยกกำลังสี่ครับ x เท่ากับสิบหกครับ ดังนั้นเซตคำตอบข้อนี้ก็คือเซตของสองและสิบหกครับ แบบนี้ครับ